วันนี้PaPa's TraVeL นะฮะ พาทุกคนมาที่ สุวรรณภูมิกันอีกแล้วนะฮะทริปของปีนี้นะครับก็จะเป็นทริปของการไปเซี่ยงไฮ้นะฮะเห็นเขาไปกันเนาะเราก็ไปกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ไปจีนผมไม่ได้กลับไปที่ประเทศจีนประมาณ 20 ปีพอดีหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย นะฮะก็ เป็นการไปเองครั้งแรกด้วยนะครับก็เลยเลือกเมืองที่ง่ายที่สุดก็คือเมืองเซี่ยงไฮ้นะฮะตอนนี้ผมเช็คอินเข้ามาแล้วก็เข้าเล้าอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยกำลังจะไปที่ gate H112A นะฮะซึ่งจะต้องไปที่ terminal ใหม่เดี๋ยวมาดูว่า terminal ใหม่ เห็นว่าต้องเดินใช้เวลาประมาณ 20 นาที ไปยังไงไปดูกันครับ ก็ต้องบอกนะว่า จริงๆอ่ะผมอ่ะ แทบจะไม่เคยมีความคิดที่จะไปเมืองจีนเลยนะ เพราะเคยไปเมืองจีนมาแล้ว2 รอบเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่นะฮะเซี่ยงไฮ้ก็เคยไปมาแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่มันไปทัวร์ไงแล้วก็ตอนนี้เห็นมี รีวิวเป็นกระแสมากว่าเขาเป็นไฮเทคอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไปรอบที่แล้วไปกับทัวร์ไม่รู้อะไรเลย ฉะนั้นรอบนี้เราเลยมาลองดูฮะว่า ไปแล้วมันจะเป็นยังไงดีจริงไหมอาหารอร่อยจริงหรือเปล่าเพราะไปรอบที่แล้วนี่ กินแต่ภัตตาคารไม่เห็นอร่อยเลย <laughs> นะครับแต่มันก็20 กว่าปีแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากลองนะแล้วก็ ใจที่อยากไปกินมากที่สุดคือเฮทีแล้วก็อาม่าแฮนด์เมด อันนี้วอนสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่กังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นทางพวก นิสัยคนจีนนะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแทรกแถวเสียงดังควันบุหรี่เหม็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกังวลอยู่พอสมควรไม่เหมือนไปญี่ปุ่นที่แบบกังวลอย่างเดียวคือคิวยาวอะไรประมาณนั้นไป เขาบอกว่าเดิน8 นาทีเลยนะมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตกใจตอนขากลับหรือเปล่าที่จะกลับที่สนามบินผู้ทรงเนี่ย เขาบอกว่าใหญ่กว่านี้อีก
แสดงบัตรที่นั่งและหนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ท่านผู้โดยสารในกลุ่มหมายเลข
ผู้โดยสาร
มุลงยื่นให้พี่เขาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้โดยสารประตูฝั่งนู้น
กี่ท่านนะคะสามขออนุญาตนะ
ทั้ง 4-5 คนครับอยู่ข้าง
มีสาม
เรากลับตลอดเวลาแล้วก็ไหนกัน
ก็เป็น
ตอนนี้เราถึงกันที่สนามบินผู้ตรงเซี่ยงไฮ้แล้วรับกระเป๋าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็โดนตรวจกระเป๋าด้วยเดี๋ยว สงสัยหน้าตาเหมือนคนจีนมากเกินไป เดี๋ยวเราไป เมโทรกัน ไม่รู้ตรงนี้จาก มุมนี้จะมองเห็นป้ายไหม เนี่ยป้ายเมโทรนะเห็นว่า แล้วเราก็เดินตรงยาวไปเลย ไป แล้วผมไม่นั่งแม็กเล็บนะเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนสถานี โอ้เดินโคตรไกล ไกลมากเลยอ่ะ อยากจะเดินข้าม terminal เนี่ย e-hailing นะถ้าจะไปติตี้นะแต่เราไป metro maglev อันเดียวกันหมดเดินตรงยาวอย่างเดียว ถึง metro line 2แล้วนี่คือ metro line 2เราก็ต้องตรวจกระเป๋าใหม่นะ เราต้องซื้อตั๋วตรงไหนวะ แล้วนี่ เราต้องซื้อกับเจ้าหน้าที่ เราต้องซื้อกับเจ้าหน้าที่นะ ตรงนี้เรามาซื้อตั๋ว 3 day pass นะครับ ตรงนี้ คนเยอะมากครับกำลังวุ่นวายอยู่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
กะให้เหมือนกับรับน้ำหนักลงดูดี
นี่ซื้อมาแล้วเขาก็จะถามย้ำนะว่า3 วัน 4 ใบแล้วก็อย่าลืมอ่าน instruction นะ ซึ่ง แทบจะฟังไม่รู้เรื่อง
มันมีสำหรับ รถเข็น มันต้องดูว่าเทคนิคตรงไหน
รถมาแล้วนะ โอเค อยู่บนรถสาย2แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่เสียงมันดังๆเนาะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
ครับก็ในส่วนของที่ผ่านตม.มานะฮะก็เราเข็นรถเข็นมานะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็จะอำนวยความสะดวกให้เราไปลัดคิวเข้าไปเลยนะฮะตรงนั้นนะโอเคเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะตรวจละเอียดมากเลยนะครับแล้วก็จะมาเจอตรงผ่านด่านศุลกากรนะฮะผมเข็นกระเป๋า2ใบไงเลยโดนเรียกตรวจผมก็เลยยกขึ้นมาเลยถามว่า2ใบเลยใช่ไหมก็ยกตรวจไปเลยผมมีแต่เสื้อผ้าไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะฮะบางเรื่องก็ประมาณนี้ครับผม และผมขอเสริมในส่วนของตู้สแกนนิ้วนะฮะก็ยังไงก็ควรสแกนนะครับเพราะว่าตอนแรกนะในตู้มันจะให้เก็บทั้งหมด4นิ้วใช่ไหม8นิ้วแต่นิ้วโป้งเนี่ยไม่ต้องสแกนเดี๋ยวเขาจะให้ไปสแกนอีกทีตอนอยู่ที่หน้าตม.ครับ
โอเค โอเค exit 4 let's go นี่ครับออกมา exit 4 นะครับ exit 4 เขาบอกว่ามันมีบันไดเลื่อนยิงยาวแต่ถ้าเราออกทางหนึ่งเนี่ย ถ้าเราออกทางหนึ่งเนี่ยมันจะ เป็นบันไดเลื่อนแค่ครึ่งเดียวแล้วก็เราก็ต้องยกกระเป๋าขึ้นไปเองเป็นบันไดเดินขึ้นฉะนั้นเราก็เลยลองเชื่อตรงนี้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นทาง บันไดยาวไหม ทำไมเราออกมาแล้วเจออะไรวะเนี่ย อากาศไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อีสหนานจิงแล้วนะฮะ โอเค
เฮ้ยระวังมอไซค์นะ
โอ้ยมีแต่ของน่ากิน เมโทรโพโลจินเจียง
มันต้องอ่านลงมา
เราได้ชั้นบนสุดชั้น8
สูงที่สุดในโรงแรม
สูงที่สุดในโรงแรมแล้ว
มี8ชั้น
แล้วก็ เลข Wi-Fi ครับ 8888888888 Speedy Password คือ 88888 User คือ Speedy
เหมือนกันสองห้องเหรอ
ใช่ แต่ไม่แนะนำให้ Connect เพราะว่าเราจะเล่น TikTok อะไรไม่ได้เลย Line ก็จะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันจะโดน VPN ฉะนั้นเราใช้ของเราไป
อืม
เช็คอินกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หนานจิงลู่แล้วนะครับก็เช็คอินตรงนี้เสร็จตอนแรกไม่มั่นใจเพราะว่าไอ้สีไปตู้ไปรษณีย์มันไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกใช่เข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ดูรู้สึกโลก เดี๋ยวตอนนี้เราจองร้าน Long Time Ago ไว้นะฮะ จองไว้ตั้งแต่นั่งรถไฟมาชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้เหลืออีก4โต๊ะ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรง People Square ที่ห้าง New World นะฮะไปที่ชั้น6ไปเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านหน้าของ ถนนหนานจิงนะครับมากๆอย่าลืมมาขูดหวยนะครับ เผื่อเราฟุกเผื่อเรารวย โอ้โหกลิ่นบุหรี่ครับกลิ่นบุหรี่ครับทะลุทะลวงแมสเข้ามาเลยฮะ ทะลุมากเลยฮะ
ตอนนี้ผมจอง Long Time Ago สาขา New World ตรง People's Square เอาไว้ชั้น 6 นะฮะ ก็ ที่เราให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือจองตั้งแต่อยู่บนรถไฟจากสนามบินมาเลย ก็ตอนนี้ตอนแรกรอทั้งหมด 11 โต๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่ 3 โต๊ะนะฮะรอ 3 โต๊ะ นี่ก็กำลังเดินไปชิวๆ คิดว่าน่าจะทันอยู่นะ เพราะว่าโต๊ะหนึ่งอ่ะมันโต๊ะใหญ่มันใช้เวลานาน ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นดูว่าจะ ได้เข้าไปกินตอนไหน คือตอนนี้รอมาชั่วโมงครึ่งแล้ว ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วตอนนี้นะครับ มันคือตึกนี้นะ number one shopping center เนี่ยตึกนี้นะ เอาไปดูว่าเราจะไปถูกไหม เจอแล้วต้องเดินมาด้านหลังนะขึ้นลิฟต์มาเดินหันหลังกลับมา ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วแหละ เหลืออีก2คิว รอมาแล้วทั้งหมด105 นาที นับตั้งแต่นั่งอยู่บนรถไฟนะ ก็คือต้องขอบคุณ ในกลุ่มเที่ยวเซี่ยงไฮ้ด้วยตัวเองมากๆเลย ถ้าคุณไม่ เอา QR นะ คงอดกินอ่ะร้านเนี้ย เพราะว่าขี้เกียจไปที่เวสหนานจริงด้วยนะครับ ก็เลยแบบเหลืออีก2คิว แต่ผมเป็นแบบ5คนเป็นแบบโต๊ะใหญ่มันเลยใช้เวลาเยอะ ไม่รู้จะรออีกนานเท่าไหร่ นับจาก105 นาที ผมว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เป็นยังไง นั่งคอย เขามีอะไรให้กินคอย
สนุกดีมันมีหน้าจอติดอยู่ที่ไอ้กล้องด้วย ก็เหมือนได้ดูหนัง
มี อันเนี้ยกล่องที่2นะ ไอ้อะไรนะป๊อปคอร์นเคลือบ น้ำตาลคาราเมล แล้วก็มี น้ำด่างเลมอน <laughs> เลมอนเนตตรงไหนวะ ตอนนี้นะฮะเรา สั่งแล้วให้เราผมกดออเดอร์ในแบบสั่งล่วงหน้าไว้แล้วให้เขากดเขาบอกว่าเขาให้สแกนตรงนี้แล้วเขาก็กดให้แต่ว่าผมสั่งออเดอร์ไว้ล่วงหน้าแล้วไงเขากดส่งไปอีกทีหนึ่ง แต่ทำไมเขาไม่เอา Cool Fever มาให้เราวะ ตอนนี้ติด Cool Fever แล้วเพราะว่าหน้าเตามันร้อนมากนะฮะ สรุปตอนนี้ผมสรุปก่อนว่าเรารอทั้งหมด 133 นาที นี่คือรวมตั้งแต่ มาจากรถไฟนะลงจากเครื่องบินนะครับผม
ข้าวโพดแบบธรรมดากับข้าวโพดราดซอส อันนี้อร่อย
อันนี้ถ่ายแบบ นี่เลยอ่ะ ถ่ายแบบง่ายๆเลยนะเพราะว่า มีแต่คำพูดว่าโอ้โหสมกับการรอคอยสมกับการนั่งคอยมากร้านนี้นะฮะ เนี่ยแกะนะอร่อยมาก เนี่ยจิ้มถั่วจิ้มผงหม่าล่าปกติผมไม่กินหม่าล่านะ ร้านนี้
ต้อง
ดีงามมากดีงามมาก
เนี่ยขนาดเป็นของ
เป็นร้านที่ เดอะมัส10 เต็ม 10ครับร้านนี้แล้วข้าวผัดก็อร่อยมาก เป็นการเปิดร้านแรกที่ประทับใจครับร้านนี้ อันนี้คอนเทนต์วิ่งเข้าหานะฮะ พอดี พนักงานเสิร์ฟเขาทำ แก้วน้ำหก ที่โต๊ะก่อน เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เก็บโต๊ะข้างๆเขาทำขวดเบียร์แตกใส่ <laughs> เขาก็เลยหยิบเขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาขอโทษ <laughs> มีแต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหานะครับตอนนี้ตั้งแต่มาจีน นี่เขาเอามาให้นะครับ เขามาถามว่าเป็นไงบ้างใช่ไหม
มาให้คอมเมนต์
นี่กินเสร็จก็จะให้ไอติมอันนี้ด้วยอันนี้ ส่วนจินซานนะกินเสร็จ ไปจิกป๊อปคอร์นเข้ามาอีกพร้อมกับไอติม ไอติมอร่อยหวานเจี๊ยบเลย เหมือนลูกอมอ่ะ